ม้วนโชว์เลยเฮียนี่วางกับดักเลย
โอ้
เหี้ยมีตัวอะไร
รถขนแร่โอ้
finish อ๋อมันกด finish ได้ skill ห้ามันจะเป็น skill finish ยิงธนูเลยไอ้ดองธนูระเบิด
เออ
กูเล่นไมเคิลแจ็คสันแล้วกันเอา ไหนกูลองเล่นหน่อยดิ ไอ้เหี้ยกูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
นี่
โอ้ย ยิงเลยไหลม้วน
กูมาแล้ว
นี่ทำกูทำอะไรเนี่ย
จับดัก
กูมาแล้ว
เลือดเย็น ไอ้เหี้ย
ฉบับ live action ด้วยฉบับ live action
ไอ้เหี้ยลูฟี่
ฉบับ
live action เลยนะ เฮ้ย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 
ยูทำอะไรอะ
หยุดแม่
moonwalk
ยี่ปัญญาอ่อน จริงเลย
โอ้ เอา
เอ้ยลอยขึ้นฟ้าไปเร็ว
เชี่ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เลิกร้องเพลงใส่กูดิ โอ้ยเหี้ยโดนอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยทองแข็งเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยกูปวดกรามหมดแล้วไอ้เหี้ย
moonwalk
เจ็บไปก็จริงมากเลย เลือดเย็น
โอ้ยเหี้ย โอ้ย
โอ้ย
เหี้ย เหี้ยท้องแข็งเลยเหี้ย
แม่เอ้ย
กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย
We got to get to do
กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย
The kid is not
finish เลย ที่อ่ะธนูระเบิด เที่ยวบินไอ้น้อง
โอ้ย
โอ้โหกูบินเลยโอ้โหกูบิน
ที่ ไกลหลบไป หลบไป
อ๋อ
เฮียเอ้า ตายยัง
ยัง
ไม่ตายเออ
ใช่ไม่ตาย โอ้
ตายแล้ว
โอ้ย
โห
เรียบร้อย
โอ้ยนาฬิกา
ตาย
โอ้ย
ตายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งร้องอย่างดังเลยแบบ
นี่เจอเลย
ยัดแม่งพากูเต้นอีกแล้ว
กายของแสง
เอ้ยมีโซนิกด้วยมีโซนิกด้วยเหี้ยหมาแล้ว
อ้า
เท่าเก่ง ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยเป็นตัวแรกที่วิ่งได้เหี้ยมาแล้ว
เออเจอเรื่อง มึงเจอ
เออ เออ
กดตัวละครยังไงวะ
นี่
กูได้ยินเสียงเพลง
ไอ้
ด็อกเตอร์สแตน
กูไม่ไหวแล้วเพื่อน
แต่วิเศษ
เหี้ยกูไม่ไหวแล้วเพื่อน กูไม่ไหวแล้ว กูจะต่อไม่ได้แล้ว
ไม่ก็เด็กสัตว์
ไอ้ตอนโดนกระทืบเหี้ยอย่างเงี้ย
กูจะต่อไม่ได้แล้ว
เออ
เหี้ย เหี้ยกูไม่ไหวแล้วเหี้ย กูไม่ไหวเดี๋ยวกูร้องไห้เลยเหี้ย
เลิกเล่นตัวเหี้ยดิเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรวะมึงต้องกดกด
ไม่รู้อ่ะ
skill อะไรวะ
กู
ตอนนั้นมึงกด
กูกูแบบ
skill อะไรอ่ะ
ไม่กูโดนเคาน์เตอร์เว้ยแล้วมันโดนกันรัวๆเหมือนมันโดนกระทืบรัว
เออ เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพชรเพชรเพชรไปหามาหนึ่งสองสามมา ไปดิ
ๆกูรู้
กูไม่ไหวแล้ว
โอ้กูจะตาย
กูไม่ไหวแล้ว เหี้ยเอากูตายไปเลยเหี้ย